สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านเศรษฐีหมื่นล้านนะคะทุกท่านค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานมิตรภาพไทยลาว อ้าวไม่ใช่ ทำดีมากเลยนะคะ นี่ เอาไว้มาชมพระอาทิตย์ตก เวลาหน้าร้อนคนก็จะมานอนบนนี้นะคะ มานอนบนสะพานอาบแดดเพิ่นนะ เราก็มาอีกแล้วนะคะวันนี้ นี่บรรยากาศตอนมืดกับตอนสว่าง มันก็คนละฟิลนะคะ วันนั้นมานกเยอะ วันนี้มาไม่มีนกเลย ก็จะแตกต่างกันไป อุ้ยมาแล้วมาแล้ว เจ้า นี่นะคะ ตัวตึงที่นี่ ฮัลโหล เรียกยังไงอะ <laughs> ตัวตึง สีดำไปไหนเนาะ สีดำ ไม่มีขนมปังมาให้นางนะ ตัวใหญ่มาก นี่ เสียงระฆังจากโบสถ์มาใกล้ๆ เอา เอา มา มา ไปไหน ไปไหนเนี่ย จะไปไหน จะไปไหน บ่มีปลา จะไปไหน ไปละ กลับดีกว่า <laughs> ไม่มีนมมาฝากกลับดีกว่าอะไรเงี้ยเนาะ ก็ได้ <laughs> เราก็รู้นะว่าเราไม่มีขนมมาฝากเขา เขาก็บอกว่าไปดีกว่า กลับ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  <laughs> ชวนกันกลับกลับกลับ เอ้า เราเดินมาหาเขาก็หนี เหลือตัวหนึ่ง พอเดินมาใกล้ก็หนี เล่นน้ำอยู่เหรอ ใช่เหรอเนี่ย <laughs> มีคนเล่นน้ำนะคะ ฉันละหนาวหนาว โอ้ใส่เสื้อกันหนาวตัวเบ้อเริ่ม ไอตัวหัวแหลม หัวขวานนี่บินไว บินเก่งมากเลย ดูใกล้ๆนะคะ ช่วยมาใกล้มากเลย อย่าเหียบฉันเด้อ อืม <laughs> มันแน่ มาใกล้มากเลย เอานี่ โดนหลอก กินข้าวเสร็จทำไมไม่เอาขนมมา ฝากฉันเลยนางก็คงจะว่างั้น อืม มาใกล้เกินก็กลัวมัน กลัวทำไมเนาะ จิ๊บจิ๊บจิ๊บ มาใกล้ๆมาใกล้ๆมาทุกคน เอานี่ หลอกหลอกหลอก มาแล้ววนมาใกล้ๆ ไม่มีขนมเลย โอ้ย ไปแล้ว อุ้ยแม่กู ถ้าเราไม่มีขนมเขาก็จะไป เขาก็จะลอดมาฟากนี่นะคะพี่น้อง เราก็จะมาดักถ่ายนางอยู่ฟากนี้ ไอ้ยาโผล่แล้ว <laughs> นั่น เหียบตัวใหญ่ตัวเล็ก น่ะ เอามุมนี้นะ สวยดีเนาะ ไก่นานี่ตัวพอดีปิ้งเนาะ พอดีแบบว่ากินครั้งเดียวนี่ กินคนเดียวอะไรเงี้ย ตัวพอดีปิ้งปิ่นหนนะพันนะ อ่านกินอ่านกิน <laughs> ไปแล้ว มาใกล้ก็ก็บ่ได้ ตัวดำไปไหนเนาะตัวดำ อ๋อแน่เด็กคนนี้ตกปลาโอ้ยตัวเล็กเกินทำน้อย ตัวเล็กนิดเดียว นักดำน้ำค่ะ ดำลงไปขึ้นมาดิเอ้าขึ้นตรงนี้ เก่งเก่งเก่ง ดำเก่งมากเลยนะคะ <laughs> เป็ดไม่กินอาหาร โยนลงไปเป็ดก็ไปกินอาหารอู้ดำลงไปลึกเลย นู่นขึ้นละอึ๊บโอ้เก่งอะ ไอ้ยะ เซดีควา เอ้า นอนนั่นเฉยเลย เซ เวียนี่ควา ปูสาดแล้วนะครับพี่น้อง ปูทำไมตรงนั้น โอ้ยเนาะ หืม ปูทำไมตรงนั้น โอเค กว่านี้คนก็ไม่เยอะนะคะ เล่นน้ำ นี่นี่นี่เนี่ย อันตัวเนี้ยเพิ่งจะเคยเห็นสายพันธุ์ใหม่นะคะหัวขวานเนี่ย เนี่ย ยังไม่ค่อยมีนะคะ เนี่ย ไปแล้วนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ